สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Baitong Little Duck นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเที่ยวฝรั่งเศส อี พี สอง ค่ะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ Sanctuary of Ars หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Basilica of Ars ค่ะ มหาวิหารแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ใกล้กับโบสถ์โรมาเนสก์เก่าแก่ที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสอง ในปี หนึ่งเก้าแปดหก สมเด็จพระสันตะปาปา จอห์น พอลที่สอง ได้เสด็จเยือนที่นี่เพื่อเป็นการรำลึกถึงอดีตนักบวชประจำตำบลของพระองค์ ร่างที่อยู่ตรงหน้าของเราตอนนี้ก็คือ Cure of Ars ซึ่งก็คือบาทหลวงแห่งเมือง Ars ซึ่งมีนามว่าเซนต์จอห์นมารีเวียเน เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ปี หนึ่งเจ็ดแปดหก เมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี จอห์นต้องการเป็นนักบวช แต่โชคไม่ดีที่เขาไม่ได้เรียนหนังสือมาก่อน นี่จึงเป็นอุปสรรคสำคัญ เพราะบทเรียนเป็นภาษาลาตินทั้งหมด แต่ด้วยความตั้งใจแน่วแน่และความพยายาม เขาจึงสามารถทำได้สำเร็จ และได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบวชเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งแปดหนึ่งห้า ต่อมาในปี หนึ่งแปดหนึ่งแปด ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งชุมชนอาร์ส ท่านได้ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และบางครั้งก็ต้องฟังคำสารภาพบาป สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งทำให้มีผู้คนศรัทธาและหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศเพื่อเจอท่าน ท่านเสียชีวิตเมื่อปี หนึ่งแปดห้าเก้า โดยได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างสำหรับนักบวชประจำเมืองคนอื่นๆ ซึ่งต่อมาในปี สองพันสิบ ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์โดยสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก สำหรับนักบุญองค์อุปถัมภ์ก็จะมีความเชื่อกันว่าเป็นนักบุญที่ได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระผู้เป็นเจ้า และคอยเป็นผู้ดูแลปกปักในด้านต่างๆค่ะ ตรงนี้คือห้องนอนของเซนต์จอห์นเวียนเนย์ในบ้านของเขาซึ่งปัจจุบันเปิดให้เข้าชมเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ มีร้านขายของที่ระลึกด้วยนะคะ ข้างในมีของที่ระลึกสวยๆเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ใบตองรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในเมืองแล้ว แต่ถ้าหากว่าเรามองย้อนกลับไป ก็จะเห็นหลังคาวิหาร สูงเด่นเป็นสง่าชัดเจนค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามดูจนจบคลิปนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบและได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Baitong Little Duck ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย